เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมการนอนหลับของเราถึงไม่สนิทและสงบเหมือนเมื่อก่อน ทำไมในแต่ละคืนเราต้องฝืนใจลุกจากเตียงอุ่นๆถึง 3 4 หรือบางที 5 ครั้งเพียงเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำ หลายคนอาจคิดว่านั่นเป็นสัญญาณของวัยที่เพิ่มขึ้น เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ถ้าผมจะบอกทุกท่านว่าตัวการสำคัญอาจไม่ใช่ความชรา แต่เป็นศัตรูร้ายที่ซ่อนตัวอยู่และกำลังทำลายสุขภาพของท่านอย่างเงียบๆทุกคืน บนเตียงนอนของท่านเองล่ะครับ นิสัยที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัย แต่กลับกำลังค่อยๆฆ่าไตของเราทำให้มันอ่อนล้าและรบกวนชีวิตของท่านอย่างสิ้นเชิง เรื่องนี้อาจฟังดูน่าตกใจ แต่มันคือความจริงที่การแพทย์สมัยใหม่กำลังออกมาเตือนกันมากขึ้นเรื่อยๆ ในวิดีโอนี้เราจะมาเปิดโปง3ท่านอนสุดอันตราย 3 นักฆ่าเงียบที่ทำให้ท่านต้องตื่นมาปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยๆ และที่สำคัญที่สุด ผมจะเปิดเผยท่านอนทองคำที่ไม่เพียงแต่จะช่วยปกป้องไต แต่ยังสามารถมอบการนอนหลับที่เต็มอิ่ม ไม่ถูกขัดจังหวะตั้งแต่ค่ำยันเช้าให้กับทุกท่านได้อีกด้วย ขอให้ตั้งใจดูให้ดีนะครับ เพราะความรู้นี้อาจเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตของท่านไปโดยสิ้นเชิง และเพื่อเป็นการขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องของเราเสมอมา ในช่วงท้ายของวิดีโอผมมีของขวัญสุดพิเศษที่จะมอบให้กับผู้ที่ชมจนจบ เป็นของขวัญที่จะช่วยให้ท่านล้างสารพิษ และฟื้นฟูการทำงานของไตได้อย่างเป็นธรรมชาติ เอาล่ะครับ ถ้าท่านรู้สึกว่าสิ่งที่ผมกำลังจะแบ่งปันนี้เป็นเรื่องสำคัญ อย่าลังเลที่จะกดไลค์วิดีโอนี้ และแชร์ต่อไปให้กับคนที่ท่านรักนะครับ การกระทำเล็กๆน้อยๆของท่านในวันนี้ อาจช่วยให้ใครอีกหลายคนหลุดพ้นจากฝันร้ายที่เรียกว่าการปัสสาวะตอนกลางคืนได้เรามาเริ่มกันที่ศัตรูตัวแรกกันเลยนะครับ เป็นท่าที่พวกเราหลายๆคนชื่นชอบเป็นพิเศษ เพราะมันให้ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย นั่นก็คือท่านนอนคว่ำหน้าลงกับหมอน เรามักจะคิดว่าท่านอนเนี้ยช่วยให้หลับง่ายขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือฝันร้ายสำหรับอวัยวะภายใน โดยเฉพาะอย่างยิ่งไตอันมีค่าทั้งสองข้างของเรา ลองจินตนาการดูนะครับ ตลอด 7-8 ชั่วโมงในแต่ละคืนน้ำหนักทั้งหมดของร่างกายส่วนบนกำลังกดทับลงบนช่องท้อง แรงกดมหาศาลนี้ไม่เพียงแต่จะบีบกระเพาะอาหาร ทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางอกและกรดไหลย้อนเท่านั้น แต่มันยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อไตและกระเพาะปัสสาวะของเราอีกด้วย มันก็เหมือนกับการที่เราวางของหนักๆทับลูกโป่งที่เต็มไปด้วยน้ำเป็นเวลานานๆ แรงกดที่ต่อเนื่องจะทำให้หลอดเลือดฝอยเล็กๆที่หล่อเลี้ยงไตเกิดการหดตัวทำให้เลือดและออกซิเจนไหลเวียนไปยังเซลล์ไตได้น้อยลง เมื่อขาดเลือดและออกซิเจน เซลล์เหล่านี้ก็จะค่อยๆอ่อนแอลง การทำงานของไตในการกรองเลือดและขับของเสีย ก็จะเสื่อมประสิทธิภาพลงอย่างน่าใจหาย ยังไม่หมดเพียงแค่นั้น การนอนคว่ำยังสร้างแรงกดทางกายภาพโดยตรงต่อกระเพาะปัสสาวะทำให้มันถูกบีบอัดและมีความจุลดลง กระเพาะปัสสาวะของท่านจะไวต่อการกระตุ้นมากขึ้น เพียงมีปัสสาวะในปริมาณเล็กน้อย ก็เพียงพอที่จะส่งสัญญาณเตือนภัยไปยังสมอง บังคับให้ท่านต้องตื่นขึ้นมา นี่คือหนึ่งในสาเหตุทางกายภาพโดยตรงที่พบบ่อยที่สุด ที่ทำให้ผู้สูงอายุต้องลุกมาปัสสาวะตอนกลางคืน ผมยังจำเรื่องราวของคุณลุงสมชาย ผู้ป่วยวัย 62 ปีได้ดี ท่านมาพบผมด้วยสีหน้าที่เหนื่อยล้า อ่อนเพลีย พร้อมกับบ่นว่าทุกคืนท่านต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำอย่างน้อย 4 ครั้ง ชีวิตของท่านปั่นป่วนไปหมด กลางวันก็หาวแล้วหาวอีก ไม่มีสมาธิจะทำอะไร แถมยังหงุดหงิดง่ายอีกด้วย หลังจากที่ตรวจร่างกายและตัดสาเหตุทางพยาธิวิทยาอื่นๆออกไปแล้ว ผมถามท่านเพียงคำถามง่ายๆว่า ปกติแล้วคุณลุงนอนท่าไหนครับ คุณลุงสมชายตอบว่าท่านติดนิสัยนอนคว่ำมาตั้งแต่หนุ่มๆ ผมจึงแนะนำให้ท่านลองเปลี่ยนดู แค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น คือลองฝึกนอนหงายหรือนอนตะแคงดู 1 เดือนต่อมา ท่านกลับมาตรวจอีกครั้งด้วยใบหน้าที่สดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ท่านเล่าให้ฟังอย่างดีใจว่า ตอนนี้ในแต่ละคืน ท่านตื่นมาเข้าห้องน้ำมากที่สุดแค่ครั้งเดียว บางคืนก็นอนยาวรวดเดียวถึงเช้าเลย นี่คือเครื่องพิสูจน์ที่มีชีวิตที่แสดงให้เห็นถึงผลเสียอันน่ากลัวของท่านนอนคว่ำต่อสุขภาพของระบบทางเดินปัสสาวะ ดังนั้นหากท่านใดกำลังมีนิสัยนี้อยู่ ขอให้เลิกเสียตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ นั่นคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการปกป้องไตของท่าน ต่อไปเรามาพูดถึงอีกท่าหนึ่ง ซึ่งดูเผินๆแล้วเหมือนเป็นท่าป้องกันตัวที่ดูไร้เดียงสา แต่กลับซ่อนอันตรายไว้ไม่แพ้กัน นั่นก็คือท่านออนขดตัวเหมือนกุ้ง หรือที่เรียกกันว่าท่านออนแบบทารกในคอรพอหลายๆคน โดยเฉพาะคุณผู้หญิงมักจะชอบนอนขดตัว งอเข่าขึ้นมาชิดอก ท่านอนนี้อาจให้ความรู้สึกปลอดภัยในทางจิตใจ แต่ในทางสรีรวิทยาแล้ว มันกลับสร้างปัญหาสารพัดเลยครับ เมื่อท่านขดตัวมากเกินไป กระดูกสันหลังจะโค้งงอเป็นเวลานาน ทำให้เกิดแรงกดทับที่หมอนรองกระดูก และอาจนำไปสู่อาการปวดหลัง ปวดคอเรื้อรังได้ แต่ที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือผลกระทบต่อระบบไหลเวียนเลือด และอวัยวะในช่องท้อง การงอตัวในลักษณะนี้เนี่ยจะไปจำกัดการเคลื่อนไหวของกระบังลม ทำให้หายใจลึกๆได้ลำบากขึ้น เมื่อเราหายใจตื้น ปริมาณออกซิเจนที่ร่างกายได้รับก็จะลดลง และแน่นอนว่าไตทั้งสองข้างก็จะไม่ได้รับออกซิเจนเพียงพอที่จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เปรียบเสมือนต้นไม้ที่ขาดน้ำและแสงแดด เซลล์ไตก็จะค่อยๆ เหี่ยวเฉาและทำงานได้แย่ลง นอกจากนี้ท่านอนขดตัวยังสร้างแรงกดที่ไม่สม่ำเสมอในช่องท้อง มันอาจไปกดทับไตข้างใดข้างหนึ่งมากกว่าอีกข้าง ทำให้การไหลเวียนของเลือดและน้ำปัสสาวะติดขัด ลองนึกภาพท่อน้ำที่ถูกพับงอดูสิครับ การไหลย่อมไม่สะดวกแน่นอน สภาวะเช่นนี้หากเกิดขึ้นเป็นเวลานานอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วในไตและการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะได้ ในทางวิทยาศาสตร์ร่างกายของเรามีฮอร์โมนชนิดพิเศษที่เรียกว่าฮอร์โมนต้านการขับปัสสาวะหรือ ADH ในตอนกลางคืน สมองจะหลั่งฮอร์โมนชนิดนี้ออกมามากขึ้นเพื่อสั่งให้ไตเก็บกักน้ำไว้ทำให้น้ำปัสสาวะมีความเข้มข้นขึ้นและลดจำนวนครั้งที่เราต้องลุกไปเข้าห้องน้ำแต่เมื่อร่างกายอยู่ในสภาวะตึงเครียดถูกกดทับ และขาดออกซิเจนจากการนอนผิดท่ากระบวนการผลิตฮอร์โมน ADH นี้อาจเกิดความผิดปกติได้ สมองไม่ได้รับสัญญาณที่ถูกต้อง ทำให้ผลิต ADH ได้น้อยลง ผลก็คือไตจะยังคงผลิตปัสสาวะที่เจือจางออกมาในปริมาณมากทำให้กระเพาะปัสสาวะเต็มเร็วและปลุกให้ท่านตื่นขึ้นมากลางดึกนั่นเอง ดังนั้นแม้ว่าท่านอนขดตัวเหมือนกุ้งอาจจะให้ความรู้สึกสบายในตอนแรกแต่โปรดจำไว้ว่าความสบายเพียงชั่วครู่นั้นต้องแลกมาด้วยราคาที่แสนแพงนั่นก็คือสุขภาพของไตและคุณภาพการนอนของท่านทีนี้ เรามาถึงนักฆ่ารายที่ 3 ซึ่งมีความแยบยลกกว่ามาก มันไม่ใช่ท่านอนซะทีเดียว แต่เป็นความผิดพลาดในการจัดสภาพแวดล้อมการนอนเป็นกับดักแห่งความสะดวกสบายที่ผู้สูงอายุจำนวนมากกำลังเผชิญอยู่นั่นก็คือการใช้หมอนหลายใบเกินไปหรือใช้หมอนที่สูงเกินไปในการนอน เรามักจะคิดว่าการหนุนหมอนสูงๆจะช่วยให้หายใจสะดวกขึ้นโดยเฉพาะกับคนที่มีปัญหานอนกรนหรือระบบทางเดินหายใจ แต่การหนุนศีรษะและลำคอให้สูงกว่าส่วนอื่นๆของร่างกายมากเกินไป จะสร้างความลาดชันที่ผิดปกติซึ่งส่งผลเสียต่อระบบไหลเวียนโลหิต เมื่อศีรษะของท่านถูกยกขึ้นสูงเกินไปเลือดจะเดินทางไปเลี้ยงสมองได้ลำบากขึ้น และยังสร้างความแตกต่างของแรงดันในระบบหลอดเลือดทั่วร่างกายอีกด้วย สิ่งนี้อาจไม่ก่อให้เกิดปัญหาในทันที แต่ในระยะยาวมันจะส่งผลต่อการกระจายตัวของของเหลวในร่างกาย ปรากฏการณ์ที่มักเกิดขึ้นคือภาวะบวมน้ำส่วนปลาย คือของเหลวจะถูกดึงไปสะสมอยู่ที่ส่วนล่างของร่างกาย เช่น ข้อเท้าและฝ่าเท้า ตลอดทั้งวันที่เรายืนหรือนั่ง และในตอนกลางคืนเมื่อท่านล้มตัวลงนอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อหนุนหมอนสูง ของเหลวส่วนเกินเหล่านี้จะเริ่มถูกดูดซึมกลับเข้าสู่ระบบไหลเวียนโลหิตอีกครั้ง เมื่อปริมาณของเหลวในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน ร่างกายจะตอบสนองด้วยการส่งสัญญาณให้ไตทำงานหนักขึ้น เพื่อกรองและขับน้ำส่วนเกินนั้นออกไปทางปัสสาวะ นี่คือสาเหตุว่าทำไมหลายคนถึงรู้สึกปวดปัสสาวะอย่างรุนแรง หลังจากนอนไปได้เพียงไม่กี่ชั่วโมง ทั้งๆที่ไม่ได้ดื่มน้ำเยอะก่อนนอน แต่กระเพาะปัสสาวะกลับเต็มเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ ตัวการสำคัญก็คือของเหลวที่ถูกดูดซึมกลับมาจากขานั่นเอง การใช้หมอนที่สูงเกินไปยังทำให้กล้ามเนื้อคอและบ่าตึง ซึ่งอาจไปกดทับเส้นประสาทที่ควบคุมการทำงานของกระเพาะปัสสาวะ ทำให้มันทำงานไวเกินปกติได้ มีงานวิจัยจากวารสารระบบทางเดินปัสสาวะนานาชาติชิ้นหนึ่ง ได้ชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่ชัดเจนระหว่างภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้น ซึ่งมักจะแย่ลงจากการนอนผิดท่าและใช้หมอนที่ไม่เหมาะสม กับอาการปัสสาวะตอนกลางคืน เหตุผลก็คือเมื่อทางเดินหายใจถูกปิดกั้น ความดันในช่องอกจะเพิ่มสูงขึ้น ไปกระตุ้นให้หัวใจหลั่งเปปไทด์ชนิดหนึ่งที่มีฤทธิขับปัสสาวะออกมา สั่งให้ไตต้องขับน้ำออกไป ดังนั้นหมอนนุ่มๆที่ท่านกำลังหนุนอยู่ อาจเป็นสาเหตุที่ลึกที่สุดที่ทำให้ท่านนอนหลับไม่เคยเต็มอิ่มก็เป็นได้ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับศัตรูร้ายทั้ง3ไปแล้วเนี่ย เชื่อว่าทุกท่านคงอยากจะรู้แล้วว่าทางออกคืออะไร ท่านอ่อนทองคำ ที่จะช่วยปกป้องไตและนำการนอนหลับอันแสนสงบคืนมาให้เราคือท่าไหนกันแน่ คำตอบนั้นไม่ซับซ้อนเลยครับ และข่าวดีก็คือเรามีทางเลือกที่ยอดเยี่ยมถึง2ทางด้วยกัน ท่านอนที่ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์แนะนำเป็นอันดับแรกก็คือ ท่านนอนหงายครับ เมื่อท่านนอนหงาย น้ำหนักตัวจะถูกกระจายอย่างสม่ำเสมอ ทั่วทั้งแนวกระดูกสันหลัง ช่วยให้ศีรษะ ลำคอ และแผ่นหลัง อยู่ในแนวที่เป็นธรรมชาติ ท่านอนนี้ช่วยลดแรงกดทับต่ออวัยวะภายใน ซึ่งรวมถึงไตและกระเพาะปัสสาวะด้วย อวัยวะเหล่านี้จะได้พักผ่อนอยู่ในพื้นที่ตามธรรมชาติ ไม่ถูกบีบรัด ทำให้เลือดและออกซิเจนสามารถไหลเวียนได้อย่างอิสระและมีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งเป็นการสร้างสภาวะที่เหมาะสมที่สุดให้ไตได้ทำหน้าที่กรองและขับของเสียโดยไม่มีอุปสรรคใดๆ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากท่านี้ ท่านควรใช้หมอนที่มีความสูงพอดีพอดี แค่พอที่จะรองรับส่วนโค้งตามธรรมชาติของต้นคอ และหลีกเลี่ยงการใช้หมอนที่ดันคางให้ชิดกับอก นอกจากนี้ ยังมีเคล็ดลับเล็กๆที่มีประโยชน์มาก นั่นคือการนำหมอนใบเล็กๆมารองใต้ข้อพับเข่า การทำเช่นนี้จะช่วยให้หลังส่วนล่างโค้งเล็กน้อย ลดแรงกดทับที่กระดูกสันหลัง และช่วยให้ร่างกายทั้งหมดผ่อนคลายได้ลึกขึ้น เมื่อร่างกายผ่อนคลายเต็มที่ ระบบประสาทจะส่งสัญญาณความปลอดภัยไปยังสมอง กระตุ้นให้มีการผลิตฮอร์โมน ADH อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งจะช่วยควบคุมปริมาณปัสสาวะในตอนกลางคืนได้เป็นอย่างดี นอกจากท่านอนหงายแล้ว เรายังมีซูเปอร์ฮีโร่อีกคนหนึ่งในโลกแห่งการนอนหลับ นั่นก็คือท่านอนตะแคง และถ้าจะให้เจาะจงลงไปอีกก็คือ การนอนตะแคงไปทางด้านซ้ายครับ ศาสตร์การแพทย์อายุรเวทของอินเดียโบราณ ได้กล่าวถึงประโยชน์ของการนอนตะแคงซ้ายมานับพันปีแล้ว และวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ในปัจจุบันก็ค้นพบหลักฐานมากมายที่มายืนยันเรื่องนี้เช่นกัน เมื่อท่านนอนตะแคงซ้าย กระเพาะอาหารและตับอ่อนจะอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าหลอดอาหาร ซึ่งช่วยป้องกันอาการกรดไหลย้อนและแสบร้อนกลางอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ระบบไหลเวียนโลหิตและระบบน้ำเหลืองครับ หัวใจของเราจะสูบฉีดเลือดได้ดีขึ้นเมื่อเรานอนตะแคงซ้าย เพราะหลอดเลือดแดงใหญ่เอออตา ซึ่งเป็นหลอดเลือดที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย จะโค้งไปทางด้านซ้าย ท่านอนนี้จึงช่วยลดภาระการทำงานของหัวใจ ทำให้มันสามารถปั๊มเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้ง่ายขึ้น ในขณะเดียวกันก็ยังช่วยให้ระบบน้ำเหลือง ซึ่งทำหน้าที่ขนส่งสารอาหารและกรองของเสีย ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย ท่อน้ำเหลืองหลักส่วนใหญ่จะไหลมารวมกันที่ท่อทวงอกอ ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายของร่างกาย การนอนตะแคงซ้ายจะช่วยให้น้ำเสียและสารพิษต่างๆไหลมายังท่อทวงอกได้สะดวกขึ้นตามแรงโน้มถ่วง จากนั้นจึงถูกส่งไปยังไตเพื่อกำจัดทิ้งต่อไป พูดง่ายๆก็คือ การนอนตะแคงซ้ายเปรียบเสมือนการสร้างทางลาดเอียงเพื่อ ทำความสะอาด ร่างกายอย่างเป็นธรรมชาติและมีประสิทธิภาพที่สุดในขณะที่เราหลับ ซึ่งจะช่วยลดภาระงานของไตในตอนกลางวันได้อีกด้วย แน่นอนครับว่าไม่มีใครสามารถนอนอยู่ในท่าเดียวได้ตลอดทั้งคืน การพลิกตัวไปมาถือเป็นเรื่องปกติ แต่ขอให้ทุกท่านพยายามเริ่มต้นการนอนหลับด้วยท่านอนหงายโดยมีหมอนรองใต้เข่า หรือนอนตะแคงไปทางด้านซ้าย แล้วร่างกายจะค่อยๆคุ้นชินกับท่าใหม่ และท่านจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่เรื่องการนอนหลับเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสุขภาพโดยรวมของท่านด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวันนี้เราได้ร่วมกันค้นพบความลับที่สำคัญเกี่ยวกับสุขภาพการนอนหลับกันไปแล้ว เราได้รู้ว่าท่านนอนคว่ำท่านนอนขดตัวเหมือนกุ้ง และนิสัยการหนุนหมอนสูงเกินไป คือ 3 ตัวการร้ายที่ซ่อนอยู่ ซึ่งกำลังทำลายไต และขโมยการนอนหลับที่ดีของเราไปอย่างเงียบๆ และในขณะเดียวกันเราก็ได้พบกับ 2 ท่านอนทองคำนั่นคือท่านอนหงายโดยมีหมอนรองใต้เข่าและท่านอนตะแคงไปทางด้านซ้าย ซึ่งเป็นวิธีแก้ปัญหาที่เรียบง่ายแต่ได้ผลอย่างน่าทึ่งในการปกป้องสุขภาพของระบบทางเดินปัสสาวะและยกระดับคุณภาพชีวิตของเรา ความรู้เป็นสิ่งล้ำค่าแต่การลงมือทำต่างหากที่จะสร้างผลลัพธ์ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ทุกท่านจะเริ่มนำการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ไปปรับใช้เพื่อสัมผัสกับความแตกต่างได้ด้วยตนเอง และตามที่ได้สัญญาไว้ตอนต้นวิดีโอผมมีของขวัญสุดพิเศษที่อยากจะมอบให้กับทุกท่านนั่นก็คือตารางอาหาร7วันเพื่อล้างพิษและฟื้นฟูไตซึ่งเป็นแผนการรับประทานอาหารอย่างละเอียดที่ออกแบบมาตามหลักวิทยาศาสตร์เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมสุขภาพไตของท่านโดยเฉพาะ หากท่านใดต้องการรับของขวัญชิ้นนี้ไปเลยฟรีๆ เพียงแค่ทำตามกติกาง่ายๆครับแค่พิมพ์คำว่าสุขภาพไตดีลงในช่องแสดงความคิดเห็นใต้วิดีโอนี้ทีมงานของเราจะเห็นและจัดส่งของขวัญที่มีความหมายนี้ไปให้ท่านครับและอีกครั้งหนึ่งหากท่านเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ขอความกรุณาช่วยกดไลค์และแชร์ต่อไปให้เพื่อนๆและคนในครอบครัวที่อาจกำลังเผชิญกับความทุกข์ทรมานจากการปัสสาวะตอนกลางคืนเหมือนกันและอย่าลืมกดปุ่มติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพในครั้งต่อไปขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและนอนหลับฝันดีนะครับสวัสดีครับ